ก็กราบสวัสดีพี่เพื่อนนะน้องๆทุกคนนะผม เหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะผม พี่นะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบตรงไหนก็ add ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับพี่ๆนะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับโอเคครับผมเริ่มที่ตรงแรกเลยนะผม นี่ครับ พระดี พิธีใหญ่ปีลึกนะผม นี่เป็นพระยอดธงนะผมนี่ครับวัดเจ้าอามนะผมนี่ครับ กรุงเทพนะผม อันนี้พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะผมจากวัดนะผม นี่ครับเป็นพระผง วัดเจ้าอามพระยอดธงปี16นะผม นี่ครับ เนื้อผงเกสรนะผมนี่ครับปลุกเสกพิธีใหญ่นะผม นี่ครับหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีหลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์นะครับหลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทธานะครับและเกจิอีกมากมายนะครับ ในยุคนั้นนะผมมาร่วมปลุกเสกในพิธีนะผมนี่ครับคือพระผงยอดธงปี16นะครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม นี่ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับเป็นเนื้อผงเกสรนะครับ สวยมากเลยนะครับเนื้อเหมือนพระปิดตาเนื้อเกสรหลวงปู่โตเลยนะผมนี่ครับ เป็นเนื้อผงเกสรนะครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม นี่ครับ นี่ครับเป็นพระผงยอดธงนะผมไม่ค่อยเห็นนะครับ หายากนะผมนี่ครับปีลึกๆอย่างนี้นะครับผม นี่ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับปลุกเสกพิธีใหญ่นะผม นี่ครับ เนื้อหามวลสารนี่สวยมากนะผมนี่ครับ สะท้อนไฟหน่อยนะครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับ นี่ครับเนื้อสวยมากนะครับ ปลุกเสกพิธีใหญ่นะผมเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม นี่ครับปี16นะครับหลังก็เป็นยันอย่างนี้นะผม นี่ครับ พิธีใหญ่มากนะเกจิยุคนั้นร่วมปลุกเสกนะผมพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะผมนี่ครับ พี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม นี่ครับ ปี16นะครับ พี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม องค์นี้ก็แบ่งปันที่490 บาทพร้อมส่งนะผมนี่ครับราคานี้หาไม่ได้แล้วนะผม นี่ครับปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับหลวงปู่โต๊ะมาร่วมปลุกเสกในพิธีนะผม นี่ครับวัดเจ้าอามนะครับปี16ครับพี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับ สายลูกศิษย์ลูกหารู้จักกันดีนะผมพระนี่ก็ เช่าหากันหลักพันเลยนะผมนี่ครับผมมาแบ่งปันนะครับ ได้มาไม่แพงก็มาแบ่งปันนะผมพี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับ490 บาทพร้อมส่งครับ คร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ พระผงรูปเหมือนนะผมนี่ครับเป็นเนื้อผงใบลานหลวงพ่อเกษมเขมโกนะผม นี่ครับพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะผมนี่ครับสำนักสุสานไตรลักษณ์ลำปางนะผม อำเภอเมืองจังหวัดลำปางปี38นะผม อันนี้ทันหลวงพ่อปลุกเสกนะครับนี่ปี38นะผม นี่ครับพี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับเป็นพระผงรูปเหมือนนะครับนี่เป็นเนื้อผงใบลานอย่างนี้นะผม เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ พี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับ เป็นพระผงรูปเหมือนนะครับนี่ครับ เนื้อผงใบลานนะครับผสมมวลสารเก่านะครับผม นี่ครับจะมีเป็นเดิมๆเลยนะผมนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับถ้าปัดออกก็สวยนะครับพี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นยันใบโพอย่างนี้ครับยันนะนะผม นี่ครับเป็นเอกลักษณ์หลวงพ่อเลยนะครับยันนะนะครับผม นี่ครับหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับสุสานไตรลักษณ์ลำปางนะผม นี่ครับปี38นะผมพี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดเลยนะผม นี่ครับ องค์นี้ก็แบ่งปันที่300 บาทพร้อมส่งนะผมนี่ครับ ดีถือว่าเป็น ก็ปีลึกอยู่นะผมพี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับหลวงพ่อเกษมเขมโกสุสานไตรลักษณ์ลำปางนะผม พี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับ300 บาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับพระดีปีลึกอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะผม อันนี้เป็นพระผงปิดตานะครับนี่เนื้อผงนะครับ เป็นนี่ออกปี116นะผมนี่ออกวัดพระพานะผมจังหวัดนนทบุรีนะผม นี่ครับปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีก็มาร่วมปลุกเสกในพิธีนะผม นี่ครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองหลวงพ่อ ถิดวัดป่าเลไลนะครับ หลวงพ่อเสงวัดบางนานะครับและเกจิอีกมากมายในยุคนั้นนะผมปี16นะครับ มาร่วมปลุกเสกในพิธีนะผม นี่ครับประกันแท้นะผมนี่ครับหายากไม่ค่อยเจอนะครับวัดพระพานะครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ พี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับ เป็นปิดตาออกวัดพระพานะครับปี16นะผมปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับนี่ครับเป็นมวลสารนะครับ นี่ครับเป็นผงคล้ายผงน้ำมันเลยนะผมเป็นครับเนื้อใบลานอย่างนี้นะครับ นี่ครับเก่านะครับถึงยุคนะครับสวยมากนะครับผมสภาพถือว่ายังสวยนะครับ นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมนี่ครับ เป็นเจดีย์นะครับเป็นแล้วก็นี่ครับมีชื่อวัดพระพานะครับด้านหลังนะครับผม นี่ครับสวยๆคมๆนะครับพี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับออกปี16เลยนะผมปลุกเสกพิธีใหญ่นะผม นี่ครับองค์นี้ก็แบ่งปันที่ 390 บาทพร้อมส่งนะผมนี่ครับราคานี้ก็ถูกมากเลยนะครับ นี่ครับบางเว็บเปิดเป็นพันนะผมนี่ครับ พี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม บางองค์ผมได้มาไม่แพงก็แบ่งปัน ตามราคาบางองค์ก็ได้มาไม่เท่ากันนะผม นี่ครับพี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับปิดตาวัดพระพาหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ นี่ครับปี16นะครับอันนี้ออกวัดพระพานะผม พี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับพิธีใหญ่มากนะผม นี่ครับแบ่งปันที่390 บาทพร้อมส่งนะผม พี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็นี่ครับ ปิดท้ายด้วยพระปิดตาหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะผม นี่ครับ นี้ฝังตะกรุดทองคำนะครับกับตะกรุดเงินนะผมนี่ครับ พระปิดตามหาลาภนะผม เนื้อผงธูปนะผมนี่ครับรุ่นไตรมาสนะครับ นี่ครับหลวงพ่อยิด จันทสุวรรณโนนะผมนี่ครับวัดหนองจอกอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ นี่ครับ19 กันยาปี37นะผม นี่ครับทันหลวงพ่อยิดปลุกเสกนะผมนี่ครับ กล่องเดิมๆจากวัดเลยนะผม นี่เป็นตะกรุดทองคำแท้นะผมกับตะกรุดเงินนะผม นี่ครับเป็นน่าจะเป็นพิมพ์กลางนะผมนี่ครับเนื้อมวลสารสวยมากเลยนะผม นี่ครับน่าจะเป็นเนื้อผงธูปนี่ครับออกคล้ายเกสรนะครับ นี่ครับตะกรุดทองคำตะกรุดเงินนะผมประกันแท้นะผมกล่องเดิมๆนะครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม สะท้อนไฟหน่อยนะครับเดี๋ยวผมแกะด้านหลังให้ดูนะครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับแกะยากนิดนึง ครับ เป็นตะกรุดทองคำแท้นะผม กับตะกรุดเงินนะผมพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม นี่ครับเนื้อมวลสารสวยมากนะครับนี่ครับ นี่ครับ ขึ้นไขว่านนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นยันหลวงพ่อนะผมนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับหลวงพ่อยิดจันทสุวรรณโนนะผมนี่ครับเป็นยันแล้วก็วัดหนองจอกนะครับ นี่ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับสวยมากนะครับเนื้อมวลสารนะครับพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะผม นี่ครับ องค์นี้ก็แบ่งปันที่350 บาทพร้อมส่งนะผมนี่ครับราคานี้น่าจะหาไม่ได้แล้วนะผม นี่ครับตะกรุดทองคำกับตะกรุดเงินนะครับ นี่ราคาแบ่งปันนะผมพี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับอยู่ในมือใหญ่ก็น่าจะรู้อยู่นะครับผม นี่ครับพี่นาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับแบ่งปันนะครับ350 บาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่ๆนะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมแบ่งปันทุกองค์นับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผมเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม ครับโอเคครับผมก็ฝากพี่ๆนะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบองค์ไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม โอเคครับขอบคุณครับผม